กระแตอาสยามเปิดบ้านพาทัวร์ห้องนอนสุดหรูแต่งานนี้ทำโฟกัสผิดจุดกับมุมพิเศษในห้อง ด้านตากล้องลั่นแรงมีใครเดินอยู่ข้างล่างเรียกว่าชีวิตสุดปังรุ่งทั้งเรื่องงานและความรัก สำหรับนักร้องสาวสายแซ่บกระแตนิภาพรบุญยเลี่ยงหรือกระแตอาสยามหลังจากออกมาเปิดเผยเรื่องราวความรักกับแฟนหนุ่ม ที่คบหาดูใจกันมานานกว่าสิบปีแม้จะไม่เคยเปิดเผยใบหน้าแบบชัดๆแต่บอกเลยว่าออร่าความหวานนั้น แผ่กระจายรอบตัวนักร้องคนสวยแบบสุดๆโดยกระแตเผยว่าพร้อมที่จะจัดงานแต่งงานแล้วกระแตเผยเรื่องราวความรักพร้อมแต่งงานแล้วสาวกระแตเปิดใจผ่านรายการวูตี้ เอฟ เอ็ม ว่าเราไม่ได้เปิดตัวคนจะคิดว่าเรายังไม่มีแฟนบ้างโสดบ้าง แต่จริงๆหนูคบกับคนนี้มาสิบปีแล้ว รักเดียวใจเดียวมากอยู่ด้วยกันจากความเข้าใจ จากตอนแรกเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วเขาก็เป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้ธุรกิจเราเติบโตขึ้นด้วย เพราะว่าหนูอยู่หน้าบ้านเขาอยู่ระบบหลังบ้านเป็นคนที่ส่งเสริมเราก็มีความสุข คบมาสิบปีมันก็แต่งได้แล้วล่ะเอาจริงๆหลายๆคนไม่รู้มันเลยกลายเป็นเหมือนถ้าเราประกาศแต่ง มันก็เลยดูสายฟ้าแลบเพราะตั้งใจว่าไม่เกินสองปีนี้คือตั้งเป้ากับตัวเองและแฟนว่า จะทำธุรกิจของเราให้ถึงพันล้านบาทแล้วเปิดตัวเลยแต่หนูก็คิดไว้ว่าถ้าไม่ถึงเป้าสองปีก็จะแต่งเพราะจะสี่สิบแล้วค่ะกระแตมีแววใกล้เปิดตัวแฟนหนุ่มล่าสุดกระแตได้เปิดห้องนอนให้ทุกคนได้เห็นเป็นครั้งแรกในช่อง YouTube ของตัวเองชื่อ เค ที เค อาร์ เอ ที เอ อี ซึ่งเจ้าตัวภูมิใจนำเสนอทุกโซนในห้องแต่งานนี้หลายคนกลับสะดุดตรงโซนพิเศษอย่างมุมแคสเกมกับเครื่องเล่นเกมแบบจัดเต็มราคาสูงลิ่วซึ่งผู้จัดการส่วนตัวและตากล้องถึงกับแซวเลยว่า มุมนี้ไม่ใช่ของกระแตแน่นอนยังมีส่วนของห้องน้ำที่เจ้าตัวติดตั้งฝักบัวไว้สองอัน ทำเอาผู้จัดการถึงกับเอ่ยขึ้นว่าคุณจะทำอะไรพร้อมกันหมดเลยไม่ได้อาบน้ำพร้อมกันอีกเหรอ ปิดท้ายคลิปเป็นการแซวจากตากล้องที่ลั่นขึ้นมาว่ามีผู้ชายเดินข้างล่างล่างเห็นแป๊บแป๊บด้าน ผู้จัดการส่วนตัวแซวต่อว่าจะเป็นเจ้าของคอมพิวเตอร์หรือเปล่าทำเอาสาวกระแตถึงกับออกอาการเขิน ก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าเจ้าตัวจะใจอ่อนยอมเปิดเผยใบหน้าของแฟนหนุ่มตอนไหนแต่ที่บอกได้เลยคือ คู่นี้มีแววคลั่งรักหนักมาก